เออเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวผมรับเอง หมายเลขไม่ลงทะเบียนของใครกันนะ
ฮัลโหล คุณปู่คะนี่ชิวนีนะคะ คุณปู่อย่าตัดสายหนูนะคะ
หืม
เออหนูมีเรื่องสำคัญที่จะพูดนะคะ คุณปู่ คุณปู่คะ รากูกับครอบครัวของเขาไม่ผิดนะคะ ถ้าจะทำโทษใครก็ให้ทำโทษหนูเถอะค่ะ อย่าทำอะไรรากูกับครอบครัวเลยนะคะ ได้โปรดละ พวกเขาน่ะเป็นคนดีมากๆ พวกเขาดูแลหนูอย่างดีเลยนะคะ
อืม
คุณปู่คะ หนูรู้ว่าคุณปู่อ่ะกำลังโกรธหนูอยู่นะคะ หนูจะไม่ไปที่บ้านก็ได้ ถ้าคุณปู่ไม่ต้องการอ่ะ แต่ว่าอย่าทำร้ายครอบครัวของรากูเลยนะคะ
ใครโทรมา
เออคุณปู่เข้าใจหน่อยนะคะ คุณปู่ ฮัลโหลฮัล เปล่าค่ะ แค่คนโทรผิดนะคะ ไม่มีอะไร
วันนี้ ไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลย พ่อของรากู บอกฉันว่ายังไง พวกแกรู้ไหม เขาบอกว่า ชิวนีน่ะเกลียดฉัน ฉันยอมรับว่าฉันทำผิดไป แต่มันไม่ได้หมายความว่า ชิวนีไม่เคยทำผิดนี่ ฉันให้อภัยเธอมาตลอด แต่ว่าเรื่องนี้ชิวนีไม่ให้อภัยฉัน มัน มันไม่ยุติธรรมเลย
คุณปู่คะ ตอนเด็กๆนะก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าชิวนีน่ะโตแล้ว ถ้าเจอชีวิตอะไรมากมาย คนที่มีความรักตอนสาวๆนะคะ เวลาจะทำอะไรก็ไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างหรอกนะคะ หนูว่าชิวานีนะ คงจะ รักรากูเข้าแล้วล่ะค่ะ แล้วเธอก็เลยหันไปแต่งงาน กับรากูแบบนั้นยังไงล่ะคะ อาบีมันยูก็เป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นเอง
หยุดพูดได้แล้ว ฉันไม่พอใจชิวนีก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะว่าชิวนีได้ เข้าใจไหม
แต่ คุณปู่คะ หนูก็รู้สึกแย่ที่ต้องพูดแบบนี้นะคะ แต่ลองคิดดีๆสิ การแต่งงานกับรากูนั้น มันเป็นของปลอมจริงๆอย่างนั้นเหรอคะ แล้วจะไปฮันนีเออ เออคือ หนูจะพูดว่า จะไปเที่ยวกันสองคนทำไมนะ ตอนที่คุณปู่โทรหาพ่อของรากู บอกว่าจะไปรับ แล้วทำไมล่ะ ทำไมที่วานีถึง ไม่อยู่รอคุณปู่นะคะ คุณปู่คะ คุณปู่ไม่คิดหรอคะ ว่าชิวานีตั้งใจจะทิ้งคุณปู่ไป ชิวานีไม่อยากทิ้งรากูกลับมาหาคุณปู่
ไม่ไม่ไม่จริงเลย คือว่า คุณหนูโทรมา คุณหนูบอกว่า
เดี๋ยวก่อนนะปนาได ผมรู้ว่าปนาไดหวังดีกับครอบครัว แต่คุณไม่ได้เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด ที่กำลังพูดอยู่ในตอนนี้ คุณยังไม่เข้าใจดี
และที่สำคัญนะคะคุณปู่ คุณหนูนะขัดคำสั่งของคุณปู่ มาตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะคะ สมบัติก็ได้ไปแล้ว จะไปสนใจทำไม
เลิกพูดมากได้แล้ว การทำพินัยกรรมไปก็เท่านั้น คุณปู่ยังไม่ตาย สมบัติก็เป็นของคุณปู่ แต่ถ้าคุณปู่ จะเปลี่ยนพินัยกรรมตอนไหนก็ทำได้พอได้แล้ว พอกันที ฉันไม่อยากจะฟังอะไรอีกแล้วไปได้แล้วไป
ไปกันเถอะปานาได ไปกันเถอะให้คุณปู่ได้พักนะ เร็วเข้า
ชิวานี
คุณหนูไปที่ห้องน้ำก่อนผมจะไปดูเอง
ไม่ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
อะไรนะไปห้องน้ำก่อนผมจะไปดูเอง
รากูฉันบอกว่าจะไม่ไปไหนยังไงล่ะ
คุณหนูไม่ฟังพ่อมดของคุณหนูเหรอครับผมขอละไปที่ห้องน้ำก่อนผมจะไปดูเอง คิดอะไรอยู่ไปได้แล้ว
สวัสดีครับผมมารบกวนหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรครับ มีอะไรหรือเปล่า
เออมาบอกว่าตอนนี้มีคู่รักมากมายอยู่ที่รีสอร์ทของเรา เราก็เลยจะจัดปาร์ตี้คู่รักของที่นี่นะครับ เราเลยมาชวนคุณเป็นการส่วนตัวสนใจร่วมงานไหมครับ
เออ คือว่าเรา ยังไม่สนใจนะครับ
ทางเราไม่รับคำปฏิเสธนะครับ นี่คุณครับ คุณจะต้องไปร่วมงานของเรานะครับ ทางเราจะพอใจมากเลย คุณและมันก็จะดีกับความรักของคุณด้วย
เขาพูดถูก ยังไงแล้วอยู่ที่นี่ไปก็จะเครียดเปล่าๆคุณหนูก็จะได้มีความสุขไปด้วย
ว่าอย่างไงครับ จะมาร่วมงานกับเราไหมครับ
เออ ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ฉันไม่อยากจะไปที่งานปาร์ตี้นะ
คุณหนูทำไมไม่อยากไปล่ะ คุณหนูเคยชอบไปงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆบ่อยๆทำไมวันนี้ไม่ไปล่ะมันสนุกนะครับ ผมว่ามันจะดีด้วยจะได้คลายเครียดกันด้วยนะครับ
งั้นเหรอ เธอปฏิเสธเขาไปแล้วนี่ทำไมถึงเปลี่ยนใจล่ะ
เอ่อผมอยากจะเห็น อยากเห็นคุณหนูมีความสุข ผมไม่อยากให้คุณหนูต้องนั่งร้องไห้นั่งเศร้าอยู่ในห้องทั้งวันแค่นั้นแหละครับ
นี่รากู เธอรู้อะไรไหม เกิดอะไรขึ้นมากมายเธอยังแคร์ฉันขนาดนี้ อันนี้ ฉันต้องการใส่เดรสไปที่งานปาร์ตี้นะ จะไปเอามาจากไหนนะ
เออ ผมจะจัดการให้ครับ ขอผมสองนาทีเดี๋ยวผมมา
เออ
อืมบาบูราม ฉันได้ยินมาว่าขุนรานาเนี่ย ส่งโจรมาฆ่ารากูลเหรอว่าเป็นแบบนั้นได้ยังไง
ใช่แล้วกินนี้เนี่ยไปบอกป้าคนขายน้ำที่หน้าบ้านเอาไว้
ให้เขาส่งมาเถอะบอกเลย <laughs> แค่รานาคนเดียวเอาชนะโจรห้าสิบคนได้สบายเหรอ มันไม่มีทางทำอะไรรากูได้หรอก
อืม
อืมเพราะว่าฉันเอารากูไปซ่อนเอาไว้แล้ว
โอ
ใน้ที่ที่ไม่มีใครเห็นด้วยรับรองไม่เจอ
อืม
ไม่มีทาง
<laughs> นี่บาบูราม นายน่ะคิดว่าคุณรานาน่ะเป็นตำรวจงั้นเหรอ
อืม อืม
เขาน่ะ มีพรรคพวกเยอะแยะเขาไม่มาตามหารากูที่นี่หรอกนะ
ถ้าไม่มาที่นี่แล้วจะไปหาที่ไหน จะไปหารากูได้ยังไง
เขาไม่อยู่ที่นี่แสดงว่าอะไร แล้วเขาไปไหนล่ะ <laughs> นี่ อืมฉันน่ะฉันไม่บอกใครหรอกนะ บอกมาเลย ว่านายน่ะส่งรากูไปที่ไหน
ฟังนะ ที่ชัยปุระยังไง อืมชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะอ๋อ โรงแรมโกลเด้นลีฟโฮเทล ฉันส่ง รากูไปที่นั่น กับคุณหนูล่ะ <laughs> โรงแรมโกลเด้นลีฟ
มีเบาะแสเรื่องที่อยู่ของรากูแล้วครับ เขาอยู่ที่ ชัยปุระโรงแรมโกลเด้นลีฟ
ดีมาก เตรียมคนของนายให้พร้อม เราจะไปชัยปุระกันเลย
โอเคครับ
แกหนีได้แต่ว่าซ่อนไม่ได้หรอกนะรากู แกคงไม่รู้ว่าฉันกำลังจะเอาความตายไปให้แก